เอาใจคนชอบรสชาติของชีสพาร์มิซานนะครับ เราจะทำเมนูนะครับเพื่อให้เป็นทางเลือกของเมนูไข่อาหารเช้าครับ เมนูนี้มีชื่อว่าออมเล็ตพาร์มาซานครับ ใช้ไข่ทั้งหมดสองฟองนะครับ เราจะแยกไข่ขาวและไข่แดงครับ ไข่ขาวเนี่ยเราใส่ลงในชามผสมใหญ่ครับ นอกจากรสชาติของพาร์มิซานแล้วนะครับ จุดที่โดดเด่นของเมนูนี้ก็คือความนุ่มเบาครับ กระทะที่ใช้ทำเมนูนี้จะต้องเป็นกระทะ non-stick นะครับ กระทะ non-stick นะครับ นอกจากทำงานง่ายแล้วนะครับ สิ่งสำคัญก็คือว่าเขายังทำให้เราใช้เนยหรือใช้น้ำมันน้อยลงด้วยครับ ไข่สองฟองนะครับผม ผมจะขูดชีสพาร์มิซานลงไปครับ ขูดลงไปประมาณสักสองช้อนโต๊ะครับ ตามด้วยนมครับ ปรุงรสด้วยพริกไทยนิดหนึ่งฮะ ไม่ต้องเยอะนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งไว้อย่างนี้ก่อนนะฮะ ในกระทะเนี่ยเราใส่เนยครับผม ใส่ไม่ต้องเยอะนะครับผม ประมาณสักหนึ่งช้อนชาก็พอฮะ เพราะบอกไว้แล้วว่าข้อดีจุดเด่นของกระทะนอนสติ๊กเนี่ยนะครับ ก็คือการประหยัด น้ำมันประหยัดเนยนั่นเองครับ เอาละในโบของเรานะฮะ เรามีไข่ขาวครับ เราจะตีครับผม ตีไข่ขาวนะครับ แค่เพียงให้ตั้งยอดอ่อนก็พอแล้วครับ ลองดูนะครับ ประมาณนี้นะฮะ ใช้ได้แล้วครับ ขณะเดียวกันนะครับ เราก็มาตีไข่แดงของเราให้แตกครับ ใส่ลงไปผสมกันครับ ราดลงไปให้ทั่วๆ คนเบาๆนะครับ แล้วนะฮะ กระทะนะครับ กระทะร้อนดีแล้วนะครับ ใส่ไข่ลงไปครับ ตอกย้ำรสชาติของพาร์เมซานนะครับ โรยลงไปด้านในด้วยครับ หาฝามาปิดนะครับ สักประมาณ สามสิบ วินาทีก็ได้แล้วครับ เราลองดูนะครับเนี่ยฮะไข่ด้านบนเริ่มเซตตัวแล้วนะครับ จากการที่เราปิดฝานะครับ เราจะพับครึ่งครับผม เอาละละ เพื่อตอกย้ำรสชาติของพาร์เมซานนะครับ ขูดลงที่ผิวอีกนิดนึงครับ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟครับผม พาร์เมซานอีกเล็กน้อยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ และนี่ก็คือออมเล็ตพาร์เมซานครับ ไม่ว่าจะเป็นเมนูรสไหนรูปแบบอะไร แฟนๆ YouTube ไม่อยากพลาดรายการพลพรรคนักปรุงง่ายนิดเดียวครับ กดเลยครับ